เฮ้ยเย็นว่ะ
เป็นไง
เออไปนั่งร้อนอยู่แมงบน
ก็ยังว่าดิ
<laughs> เรา
อันนี้กี่โมง
เราไม่ได้มาตกปลาเรามาเล่นน้ำ
เที่ยงหนึ่ง บ่ายหนึ่งบ่ายสอง จะไปนั่งตากแดดทำไมตากแดดทำเพื่อ สมอง คนมีสมองก็ต้องไปตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำเออ
เอาต้นไม้ก่อน แม่งบัง บัง บังกล้อง
เพื่อมีใครอยากมา
เออ
อ่ะ ง่าย
สงกรานต์ครับสงกรานต์
ๆง่ายๆสไตล์สไตล์แบบนี้ง่ายๆเลย <laughs> มันก็มันดีนะ เย็นไหม
เย็น
ข้างบนร้อนไหม
ร้อน
เอ้า แล้วทำไมไม่ลงมา
ไอ้ไม้ไม่ลง
ดีเขาแบกตัวนี้ก็ไปเท เก็บไว้ทำไมล่ะ ผักเขียวหวานเอาไปย่าง กินเป็นไหม
เอ้ยไม้ไฟดับมั้ง เอาไม้ใส่หน่อยนะ
อืมอืมอืม ตัวแซ่บเดี๋ยวดิ
นะ เฮ้ย ปลา
ตอดไหม
ไม่ตอดไปไหนหมดปะ
มันมีปลาตอดนะเว้ย มันจะมีปลาตอดจิ๊บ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 อยู่ตัวเตาน่ะ เอ็งลองงมดิว่ามีหอยไหม จะได้จูเพื่อนเพื่อนน้อยอะดูดิเออ
จุหอย
จุจุจุจะได้มีหอยจุ
ไม่มีว่ะน่าจะมีหอยเชอรี่มั้งตรงนี้
เอามา เอาไปเผา
เอ้ยอย่าโดนเดี๋ยวโดนโทรศัพท์ผมนะ โยนไปเดี๋ยวโดนโทรศัพท์
มา
เดี๋ยวขึ้นกระเป๋าเองได้
อืม เฮ้ย เดี๋ยวตัด เอ็งเอ็งลองนั่งนิ่งๆดิ
มันมีแต่หิน
เอ็งเอ็งลองนิ่งๆมันจะมีตัวตอดนะเว้ย
ไม่มี หอยไม่มีแล้ว
มี
ไม่มีไข่เลยอะ
มี
ทรายไม่มีทรายด้วยตรงนี้เป็นหินหอยกาบก็ไม่มี
อืม
หอยกาบก็หายาก เอ้ย ก็พอได้อยู่นะ ดีกว่านั่งร้อน
ใช่ไหมดิวมันบกบกไหม
เออ
อยู่ทำไมมันบก อยู่บกร้อนไหม
ร้อน
อยู่ในเย็นอยู่ข้างล่างเย็น
ปลาปิ้งดีกว่าเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่
เออปลาปลาปิ้งเลย ปลาปิ้งก่อนเดี๋ยวก็ลงมาใหม่ เหล้าฉันยังอยู่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไร นี่มันหินไร
เดี๋ยวปลาปิ้งครับปลาปิ้ง
นี่มันหินไร ดูครับ หินอะไรครับ หินอะไร
ไม่รู้
ก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นหินอะไร โอ้โหหินที่สวยงามมากเลยครับ นี่หินที่สวยงามมากครับ เขาเรียกหินผนึก มาจากเขาเลนสาน ใช่เปล่าวะ คงไม่ใช่มั้ง <laughs> ปิ้งเลยปิ้งเลย นะ
ยังไม่ใกล้สุกเลย
เฮ้ยก็หันไปเรื่อยๆสิเด้อลุงหนูนี่
ปลาหัน
ลุงหนูลุงหนูลุงหนูนี่ เป็นไงพอได้แดกไหมล่ะ นี่ของฉันได้กินแล้วเนี่ย
นั่งรอครับ เดี๋ยวตัดไปตอนรับประทานเลยครับ ปลาสุกแล้วครับ
มันสุกแล้วพริกหน่อยครับให้มันอำลำเออ เอ้ยมันอำลำเหมือนเรื่องเรื่องเหมือนกันไหมลุงหนูเอ้ย
ปลาสุกแล้วครับ น้ำจิ้มพร้อม
เออโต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 อาปาติโตอาปาติโตเจนานะฉันน่ะฉัน
ฝนมาแล้ว เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง
ฉันไม่กลัวหรอก